สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาพูดถึงสเปคและความน่าใช้ของเจ้าตัว Redmi Note 14 รุ่น 4G กับราคาที่พีกดมาณปัจจุบันคือ 4,990 บาท ซึ่งพีทำการกดในการสั่งซื้อแล้ว ตอนนี้ผมคือลงขายที่ Thai อย่างเป็นทางการ แถมตัวนาฬิกาของตัว Xiaomi Band 9 ด้วย ซึ่งได้ของแถมผมตัวนี้ พีผมจะได้วิธีการซื้อที่พีสั่งซื้อมาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ พีกดในการสั่งซื้อแล้วผมตัวนี้รอชมคลิปแกะกล่องที่ช่องพีเพเลยผมสับพีนะ ราคาเปิดตัวคือ 5,990 บาท แต่พีกดมากับราคา 4,990 บาทผมใต้คลิปพีแนบให้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai เป็นเครื่องที่พีทำการกดมาปลอดภัยในการสั่งซื้อเพราะว่าพีซื้อออนไลน์ราคามันคุ้มดีครับบอกเลยว่าสเปคตัวนี้สับพีนะพีไปสัมผัสมาแล้วบอกเลยว่า body ในการดีไซน์มีความสวยงามจริง พี่เลยทำการกดสั่งซื้อรอชมคลิปแกะกล่องผมที่ช่อง PrePlay เลยผมตัวนี้พี่ผมจะขอเกริ่นก่อนว่าสเปคตัวนี้ทำไมมันน่าใช้งานมากและคือดีไซน์ครับดีไซน์ตัวนี้บอกเลยว่ามันมีความสวยงามมาก คุ้มมากกับงบ rate 5,000 เจ้าตัว Redmi Note 14 ตัวนี้สับพีนะทำการบ้านมาดีมากครับผมตัวนี้พี่ผมชอบบอดี้มากผมในการออกแบบวางจำหน่ายใน Thai มี 3 สีผมซึ่งนี่ครับผมเป็นสีม่วงอ่อน สีดำแล้วก็สีเขียวเนาะพูดภาษาบ้านๆผมคือสีสันสับพีนะ รู้สึกว่า feeling มันมีความสวยงาม อัปเกรดจากตัว Note 13 บอกเลยว่าตัวนี้อัปเกรดเยอะอยู่นะครับผมว่า CPU ผมอัปเกรดเป็นตัว Helio G99 Ultra ครับ เล่นเกม ROV 60 เฟรม บอกเลยว่า CPU นี้มีความลื่นไหลจริงครับ ผมพี่ชอบมากผมตัว body คือมันสุดจริง กล้องหลังผมตัวนี้เป็น AI ผมกล้องหลัง 108 ล้าน กล้องหน้า 20 ล้านครับ คือพีว้าวมากกล้องหน้าโคตรเยอะอ่ะ กล้องหน้าเยอะมากกับแบตให้มาตัวนี้ผม 5,500 มิลลิแอมป์กับตัว fast charge ใส่สามารถหัวชาร์จในกล่องแถมมา สายชาร์จแถมมา ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงาน แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องครบครับ มีเคสใสแถมมาในกล่องด้วยครับพี่นะ ถือว่าให้มาสเปคจัดเต็มจริงครับผมตัวนี้ ซึ่งพีดูงานเปิดตัวพี่ก็ไปสัมผัสมา feeling สัมผัสโคตรดีของตัวเครื่องครับผมนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคคือมันเกินค่าตัวมากครับผม งบ 5,000 น่ะ ได้ CPU Helio G9 Ultra ครับ บอกเลยว่ามันสุดจริง หน้าจอผมตัวนี้เป็นหน้าจอแบบตัว Gorilla Glass 5 ด้วย ถือว่าสุดจริงผมตัวนี้ หน้าจอให้มา 120 Hz หน้าจอ AMOLED สู้แสงคือตัวนี้ 1,800 นินครับ หน้าจอ 6.67 นิ้ว กล้องหน้าแบบเจาะรูด้วยสปีนะ สเปคเรื่องหน้าจอตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริง พี่ชอบตัวกล้องมาก กล้องผมกล้องนี้ให้มาดับเดธงเลย คือกล้อง 108 ล้าน หาได้ยากมากกับมือถืองบ 5,000 Xiaomi ทำรุ่นนี้มา เยอะเลยว่าขายดี 100%ครับ นี่ ซึ่งสีเขียวสวยมาก สีเขียวเหนียวซับนะผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สามารถเก็บคุณภาพระดับ HD ได้ เพราะว่ากล้องผม 108 ล้านในการถ่ายพอพีนั้นรู้สึกว่า Xiaomi น่ะทำซอฟต์แวร์เก่งมากในเรื่องกล้องครับผม นี่ครับผมตัวนี้สามารถซูมได้ 3 เท่านะครับผมสับตัวกล้องนะผมตัวนี้ แล้วก็สามารถถ่ายไฟล์ RAW ได้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่เอาไว้ในการถ่ายกลางคืนก็ดี เอาไว้ในเก็บสีสันของภาพเน้นในความสมจริงผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาคือการปรับประสิทธิภาพบอกเลยว่าสุดจริงครับสพีนะมันน่าใช้งานมากเพราะว่ามันจะเน้นในทาง AI ผมเพราะว่ามันใช้ในการถ่ายบุคคลหน้าชัดหลังเบลอตัวนี้ ซึ่งพี่ไปสัมผัสมารู้สึกว่าในการทำ portrait อ่ะมันทำ portrait ดีมากครับ คือจับโฟกัสของรูปภาพอ่ะจับได้อย่างดีจริงผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะคือมันน่าใช้งานมาก มีตัว Dynamic Shot ผมตัวนี้สามารถเก็บช็อตที่เราประทับใจได้ ถือว่าให้มาโอเคผมตัวนี้แล้วก็ผมวิดีโอผมกล้องคู่ ตัวกล้องผมตัวนี้มันสามารถบันทึกครับผมจากกล้องหน้าและก็กล้องหลังพร้อมกันด้วยได้ หรือว่าการถ่ายวิดีโอคู่ ตัวนี้มีฟังก์ชันในการบันทึกตัววิดีโอกล้องคู่ด้วยผมสับพีถือว่าตัว Xiaomi ทำการบ้านมาดีมาก แต่พี่ชอบนะส่วนตัวชอบนะ พี่ชอบกล้องหน้าให้มาเป็น 20 ล้าน ซึ่งบอกเลยว่าในการถ่ายมุมมองของมันจะเน้นจากการมุมมองกว้างนะครับผมตัวนี้สปีรู้สึกว่ากล้องให้มาคุณภาพดีจริงครับไม่อวยนะ กล้องคือมันดีจริงอ่ะ กล้องอ่ะตัวนี้กล้องหน้าพี่เป็นคนที่ชอบ skin tone ของกล้องหน้าของ Xiaomi ครับรู้สึกว่า Xiaomi ทำสีสันของกล้องหน้า มันจะเน้นในความแบบ beauty นิดๆสมจริงนิด คือมันถ่ายอารมณ์เหมือนเราไม่ใช้แอปอ่ะพี่รู้สึกว่าพี่ชอบกล้องหน้าของ Xiaomi อ่ะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ นี่ครับผมตัว AI ผมในการใช้งานตัวนี้สามารถมี AI ในการใช้ photo หรือว่าในการปรับแต่งรูปภาพผมซึ่งได้บอกเลยว่า AI คือสุดจริง สามารถมีฟังก์ชันผมตัวนี้ลบวัตถุที่เราไม่จำเป็นนะผมเช่นนี่ครับผมลบคนออกไปเราผมสามารถใช้ AI ซึ่ง Xiaomi ทำ AI ในการลบวัตถุโคตรดี ไม่อวยครับ คือพี่ไปสัมผัสตัวท็อปมา Xiaomi 14 อย่างเงี้ย ซึ่งดีกรีการลบวัตถุไม่ได้แตกต่างกับรุ่นพี่ครับ คืออันนี้พี่ขอมองไปเลยว่า AI ของ Xiaomi ลบวัตถุดีมากครับ ดีจริง อันนี้คือดีจริงครับผมตัวนี้ ผมแล้วก็มี AI ผมในการเพิ่มเติมมาผมตัวนี้ ซึ่งบางทีเนาะเราอยากเพิ่มเติมตัว Sky Shot ง่ายๆเนาะฟังก์ชันนี้ผมก็คือ Sky Shot นั่นแหละ คือมันสามารถปรับเปลี่ยนท้องฟ้าหรือว่า back หลังของท้องฟ้าได้ที่ AI กำหนดครับ คืออันนี้คือมันโอเคมาก ซึ่งพี่ชอบฟังก์ชันนี้มากครับผมสำหรับมือถือตัวนี้ คือมันคุ้มนะ 4,900ก็แล้ว Xiaomi ที่ซื้อมาแถมตัว Xiaomi Band 9ด้วย ถือว่าครบครับผมตัวนี้สำหรับพี่นะรู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ ครับผมตัวนี้ความทนทานหน้าจอคือ Gorilla Glass 5 นะครับผมซึ่งบอกเลยว่ามันมีความทนทานมาก สามารถกันฝุ่นกันน้ำไปที่ IP54 ด้วยสปีนะผมตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นได้ คือมันโอเคมากครับผม และพี่ชอบ body มาก พี่ไปสัมผัสมาพี่รู้สึกว่า body มันจับแล้วมันจะเข้ามือมากเลยครับผมอันนี้ขอชื่นชมเลยว่า body มันเข้ากับตัวมือเรามากครับ ซึ่งพี่ไปสัมผัสมาเนี่ยเลยว่าใช้งานโคตรดีสำหรับเจ้า body ตัวนี้นะครับ work ครับ work สำหรับพีถือว่า work ตัวที่ผมสามารถ touch screen เวลามือเราเปียกน้ำตัวนี้ก็สามารถสกรีนนะผมได้ด้วย ถือว่าให้มาสพีก็ถือว่าเพียงพอมากครับผม ซึ่งเอาตรงนะ โครงสร้างของ body มันจะเน้นในความป้องกันในการตกหล่นแล้วก็ในการกันฝุ่นกันน้ำครับ ถือว่าดีมากๆผมตัวนี้ก็เสริมความหนาของเมนบอร์ดมา 0.8 มิลลิเมตรทำให้เวลาเราจับครับ feeling โคตรดี ปุ่มสแกนมือที่ปุ่ม power บริเวณด้านข้างนะผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าพีชอบดีไซน์มาก ดีไซน์สีดำหรือว่าสีเขียว หรือว่าสีม่วงครับผมบอกเลยว่าเป็นสีที่พีรู้สึกว่ามันสวยงามดีอ่ะ น่าใช้งานมาก บอกเลยว่าพี่ไปสัมผัสตัวจริงมา มัน work มาก พี่ได้ทำการกดสั่งซื้อมาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ผม เพราะว่าพีกดมาเองรีวิวเองดีกว่าครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า work มากครับผมนี่ครับ ซึ่งผมน้ำหนักของตัวเครื่องสับพีนะ น้ำหนักอยู่ที่ 196.5 กรัม ความบาง 8.16 มิลลิเมตรครับสพีรู้สึกว่าความบางมันถือแล้ว มันกระชับกับมือเรามากครับเป็นมือที่พี่รู้สึกว่าความบางของ body คือมัน work จริง ไม่อวยครับผมใช้ดีบอกว่าใช้ดีครับ ซึ่งพี่ไปสัมผัสมาพี่รู้สึกว่าหน้าจอในการ refresh 120 Hz นะ touch ดีจริงครับ ตัวนี้แบตให้มา 5,500 แอมป์สับพีนะ 1 วันถือว่าเพียงพอ จากเดิมพี่ก็ใช้ของ Xiaomi มา 5,000 แอมป์ถือว่า 1 วันก็ยังใช้ได้ ตัวนี้ให้มา 5,500 แอมป์สับพีถือว่าเพียงพอผมในการใช้งาน เพราะว่าหน้าจอ AMOLED ประหยัดพลังงานนะผมแน่นอนสำหรับตัวนี้ แล้วผมมีฟังก์ชันในการชาร์จ ซึ่งสามารถถนอมแบตได้ถึง 4 ปี ถือว่าดีอะผมตัวนี้นะผม แล้วก็มีตัวนี่ครับ มีตัวฟังก์ชันในการใช้ AI ในการจัดการพลังงานตัวเครื่องผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่า CPU ตัวนี้เป็น Octa Core 6 นาโนเมตรนะผมสับพีนะ CPU ของตัว Helio G9 Ultra เนี่ย พี่ใช้งานมาถือว่าเป็น CPU ที่มีความเร็วความแรง เล่นเกม ROV 60 เฟรมในการปรับในการรับสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้บอกเลยว่ารับสัญญาณ Wi-Fi คือดีจริงครับ อันนี้ไม่อวยนะ เพราะว่าพี่เคยสัมผัสในตระกูลของ Helio G9 มา Ultra รู้สึกว่าจับสัญญาณดี รองรับคลื่น 4G ตัวนี้ก็ดีครับผม Wi-Fi ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจ ping น้อยมาก ROV นิ่งมาก Free Fire นิ่งมาก Genshin Impact ปรับต่ำๆกลางๆก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้ แล้วเล่นเกม PUBG เนาะพีปรับกลางๆตัวนี้บอกเลยว่าลื่นไหลมากครับสพีนะ Helio G9 Ultra ตัวนี้ให้มาถือว่าเพียงพอมากครับผมบอกเลยว่า work มาก พี่ชอบหน้าจอมากอ่ะหน้าจอ 1000 Full HD Plus ตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอกับหน้าจอ 120 Hz เอาตรงนั้น Xiaomi touch screen ของหน้าจอคือ work อยู่แล้วผมตัวนี้กับงบ 4,990 บาทสำหรับพีที่พี่กดมา ถือว่าโอเคผมแล้วก็หน้าจอผมตัวนี้เป็นหน้าจอแบบที่ถนอมสายตาจาก SGS ด้วย เป็น AMOLED ที่บอกเลยว่าคุณภาพสูงมาก แล้วก็มี TUV ผมมาตรฐานคือสุดจริง ลำโพงครับ เป็นลำโพงคู่แบบตัว ที่ว่าพี่รู้สึกว่าลำโพงให้มาเป็น Dolby Atmos สุดมาก ลำโพงเป็น Dolby Atmos ซึ่งตัว Note 13 ก็ทำมาดีมาก รุ่นพี่ตัวนี้ทำมาดีจริงครับผมสำหรับตัว Note 14 ครับ ให้มาคือจัดเต็มจริง สามารถสแกนนิ้วมือครับผมเมื่อเราทำการแบบเปียกบริเวณแบบหน้าจอ เราก็สามารถปลดล็อกกับผมลายนิ้วได้บนหน้าจอ ซึ่งผมตัวนี้จากเดิมเนาะที่พีพูดผมตัวนี้จะสามารถสัมผัสหน้าจอผมปลดล็อกด้วยลายมือนะครับบนหน้าจอได้ ซึ่งอัปเกรดจากตัว 13 13 ก็สกรีนบนหน้าจอได้ ตัวนี้บอกเลยว่ามันเปียกแล้วมัน touch ได้ เพราะว่าพีพูดเมื่อกี้ว่ามันสามารถสแกนนิ้วมือบริเวณที่ปุ่ม power เนาะ พีผมพูดผิดนะครับ คือมันสามารถสแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอ ซึ่งมันเป็นดีกรีมาจากตัว Note 13และ Note 13 พีใช้มาสแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอ ถือว่ารวดเร็วทันใจมากผมตัวนี้ บอกเลยว่ามันสุดจริงครับ กับงบ rate 4,000 ถึง 5,000สพีถือว่าโอเคมาก มีรีโมทคอนโทรลหรือว่ามี IR ในการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้า ตัวนี้ก็มีมาให้เราเรียบร้อยครับผม ซึ่งบอกเลยว่าสพีถือว่าครบจริงครับผมสำหรับตัว Note 14 เนาะเปิดตัวคือมี Note 14 5G Note 14 Pro ผม ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปให้บอกเลยว่าสเปคทั้ง 3 รุ่นที่เปิดตัวคือโคตรคุ้มค่าคุ้มราคา รอชมคลิปแกะกล่องในช่อง PrePlay เลยครับผม กับงบ 4,990 บาทที่พีทำการกดสั่งซื้อมา แถมตัวนาฬิกาของตัว Xiaomi Band ด้วย บอกเลยว่าสุดจริง พีชอบมากสีอ่ะ สีมันสวยอ่ะ ตรงๆเลยว่าดีไซน์มันสวยงามจริงครับผมตัวนี้คือบอกเลยว่า CPU ให้มาก็ถือว่าโอเคผม Helio G9 ผมตัวนี้แรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกกับความจุ 256 กิกสามารถเพิ่ม micro SD card ได้อีก1เทราไบต์นะผมซึ่งบอกเลยว่าสุดจริงหน้าจอ 6.67 นิ้ว AMOLED ผมตัวนี้หน้าจอ 110 Hz นะครับผมในการ touch นี่ครับกล้องหลังผม 108 ล้านนะผมตัวนี้ กล้องหน้า 20 ล้านนะครับผมแล้วก็แบตให้มา 5,500 มิลลิแอมป์แล้วก็ตัว fast charge ให้มา3สามารถหัวชาร์จในกล่องสายชาร์จในกล่องแถมมานะครับผมตัวนี้ถือว่า work มาก Bluetooth Support Bluetooth เวอร์ชัน5.3 ครับลำโพงคู่แบบตัว Dolby Atmos มีช่องหูฟัง 3.5 ไม่ให้กันน้ำกันฝุ่นที่ IP54 นะครับผมซึ่งสเปคพีก็สรุปประมาณนี้แหละบอกเลยว่าสเปคให้มาคือจัดเต็มจริง พี่ผมขอแนบลิงก์การซื้อใต้คลิปนี้สวัสดีขอบคุณครับ ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆผมบอกเลยว่าสเปคกับราคา ตัวนี้คุ้มจริงยืนยันจาก PrePlay เองครับ